เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่กลับมีบางอย่างที่ดึงดูดสายตาคนรอบข้างได้เสมอ ทั้งที่เขาไม่ได้แต่งตัวเวอร์วัง ไม่ได้มีหน้าตาที่หวือหวา หรือแม้แต่ไม่ได้พูดจาแบบคนที่มีคารมหรือมีมุกตลก แต่ทำไมกลับดูน่าค้นหาแบบแปลกประหลาด ถ้าคุณอยากเป็นแบบนั้น แบบที่แค่เดินเข้ามาในห้องทุกสายตาหันมามอง แต่คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนประดิษฐ์ ไม่ต้องพยายามทำตัวเหมือนใคร มีอยู่ 3 เทคนิคที่ทำได้จริง เทคนิคแรกคือความนิ่ง คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการพูดเยอะ หรือการพยายามทำตัวเองให้ดูน่าสนใจด้วยคำพูดหรือท่าทาง จะทำให้มีเสน่ห์ แต่ความจริงแล้วคนที่นิ่งและไม่รีบแสดงตัว กลับน่าค้นหากว่า เพราะความเงียบทำให้คนรอบข้างสงสัย ว่านิ่งแบบนี้กำลังคิดอะไรอยู่ นิ่งแบบนี้คือคนมั่นใจหรือคนเย็นชา ยิ่งนิ่งยิ่งดูมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์ที่แท้จริง เทคนิคที่ 2 คือการใช้สายตาให้เป็น คนที่ดูน่าค้นหามักไม่มองใครพร่ำเพรื่อ เขาไม่ได้กวาดตามองรอบตัวแบบไม่มีจุดหมาย แต่เลือกใช้สายตาเฉพาะจังหวะที่มีความหมาย บางครั้งแค่สบตาแวบเดียว แต่ทิ้งความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ในใจคนที่มองมา มันไม่ใช่การจ้องเพื่อหาเรื่อง ไม่ใช่การมองเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่เป็นสายตาที่เหมือนจะรู้ทุกอย่าง แต่ไม่พูดอะไรออกมา สายตาแบบนี้ไม่ได้ฝึกกันง่ายๆ เพราะมันต้องมาจากข้างใน จากความรู้สึกที่มั่นคงและไม่หวั่นไหว คนที่รู้จักตัวเองดีพอ จะใช้สายตาเป็นอาวุธลับที่ทำให้ใครก็ลืมไม่ลง เทคนิคสุดท้ายคือการเว้นระยะ เสน่ห์ที่น่าค้นหาไม่เคยอยู่ในคนที่ชอบอยู่ใกล้ชิดใครตลอดเวลา ยิ่งเราเว้นระยะให้เป็น ไม่เปิดเผยทุกเรื่อง ไม่ยื่นตัวเองเข้าไปอยู่ในทุกสถานการณ์ ไม่ต้องรีบเล่าทุกความรู้สึก ยิ่งทำให้คนอยากรู้จักเราเพิ่มขึ้น เพราะมนุษย์ชอบอะไรที่มีพื้นที่ว่างให้จินตนาการต่อ ถ้าคุณเป็นคนที่เก็บบางอย่างไว้ ไม่พูดทุกอย่าง แต่เวลาพูดกลับทำให้คนฟังหยุดคิดตาม เสน่ห์นั้นจะติดอยู่ในความรู้สึกของคนฟังไปนานมาก และเมื่อคนอยากรู้ อยากเข้าใกล้ อยากรู้จักในสิ่งที่คุณไม่ได้บอก นั่นคือความน่าค้นหาที่แท้จริง ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องประดิษฐ์ แค่เข้าใจจังหวะของความนิ่ง รู้วิธีใช้สายตาให้มีพลัง และรู้จักการเว้นระยะ แค่นั้นเสน่ห์ก็ทำงานเอง โดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย บางคนอาจคิดว่าการดูน่าค้นหาต้องเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา แต่ความจริงแล้วหน้าตาเป็นแค่เปลือกแรกที่คนเห็น สิ่งที่ทำให้คนหยุดมอง ไม่ใช่ความสวยหรือความหล่อแบบสมบูรณ์ แต่คือความรู้สึกที่คนรับได้จากพลังบางอย่างในตัวคุณ และพลังนั้นไม่ใช่เรื่องของเสื้อผ้า ไม่ใช่เรื่องทรงผม หรือเครื่องประดับราคาแพง แต่คือความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรซ่อนอยู่ และไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง การดูน่าค้นหาไม่เกี่ยวกับการพยายามทำตัวเข้าถึงยาก ไม่ใช่การสร้างภาพว่าตัวเองลึกลับ เพราะความลึกลับที่แท้จริง มันเกิดขึ้นเองจากความไม่รีบร้อนในการเปิดเผยตัวตน จากความไม่กลัวที่จะเป็นตัวเองในแบบที่เงียบและมั่นคง ลองสังเกตคนที่คุณเคยเจอแล้วรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์แบบจับต้องไม่ได้ เขาไม่ใช่คนที่พยายามพูดให้ดูฉลาด เขาไม่ใช่คนที่อวดความสำเร็จของตัวเองตลอดเวลา เขาไม่ใช่คนที่พยายามเอาใจทุกคนในห้อง แต่เขาคือคนที่อยู่เงียบๆได้โดยไม่รู้สึกอึดอัด เขาคือคนที่ไม่ต้องเป็นจุดสนใจ แต่กลับเป็นจุดที่ทุกสายตาหันไปหา เขาคือคนที่ไม่ได้เล่าทุกเรื่องในชีวิต แต่ทุกคำที่พูดกลับน่าสนใจจนอยากฟังต่อ คนแบบนี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่เกิดจากความเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง และกล้าที่จะนิ่งพอให้เสน่ห์ในตัวทำงานเอง การเป็นคนที่ดูน่าค้นหาไม่ใช่เรื่องของการสร้างเปลือก แต่คือการซื่อสัตย์กับตัวเองในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องขายตัวเองให้ใครชอบ และไม่ต้องใช้เสียงดังเพื่อให้ใครได้ยิน เพราะความน่าค้นหาไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณแสดงออก แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณเลือกจะไม่พูด อยู่ในความเงียบที่มีความหมาย อยู่ในระยะห่างที่คนอยากเข้าใกล้แต่เข้าไม่ถึง และอยู่ในความรู้สึกว่า คุณเป็นใครกันแน่ และคำถามนั้นเองที่ทำให้คนไม่อาจละสายตาจากคุณได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ การดูน่าค้นหาไม่จำเป็นต้องเป็นคนเงียบเสมอไป บางคนพูดเก่ง บางคนชอบเข้าสังคม แต่ทำไมเขายังดูน่าค้นหาได้ คำตอบคือ ความน่าค้นหาไม่ได้อยู่ที่พูดมากหรือน้อย แต่มันอยู่ที่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ คนที่พูดน้อยเกินไปจนดูปิดกั้น ไม่ได้ทำให้คนอยากรู้จัก แต่คนที่เลือกจะเงียบเฉพาะจังหวะที่ควรเงียบ และพูดเฉพาะเรื่องที่มีน้ำหนัก ต่างหากที่ทำให้คนรู้สึกว่า เขาต้องมีอะไรบางอย่างในใจ และการพูดแบบนั้น จะยิ่งทำให้ทุกคำมีค่า ทุกประโยคมีพลัง และทุกเรื่องที่เล่ากลายเป็นสิ่งที่คนอยากฟังต่อ เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่การวางแผนว่าจะพูดอะไรเพื่อให้ดูดี แต่คือการซื่อสัตย์กับความคิดตัวเอง ถ้ารู้สึกอะไรก็ค่อยพูดออกมา ถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็นิ่งได้แบบไม่ต้องฝืน ยิ่งไม่พยายามทำตัวให้คนชอบ ยิ่งทำให้ดูน่าสนใจ เพราะคนที่ดูน่าค้นหา คือคนที่ไม่รีบร้อนจะให้ใครรู้จักตัวเองทั้งหมด เขาให้เวลาคนอื่นค่อยๆเรียนรู้ และเปิดเผยตัวตนทีละนิด เหมือนอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม ที่ไม่ต้องเปิดปมทุกอย่างตั้งแต่หน้าแรก แต่ยิ่งอ่านยิ่งอยากรู้ต่อ เพราะทุกหน้าที่ผ่านไป กลับมีคำถามใหม่เพิ่มขึ้น และนั่นแหละคือความน่าค้นหาที่แท้จริง บางครั้งความเงียบเพียงไม่กี่วินาที ก็ทำให้คนจดจำได้มากกว่าคำพูดเป็นร้อยประโยค และบางครั้งการไม่พยายามอธิบายอะไรเลย ก็ทำให้คนอยากรู้จักเรามากกว่าการเล่าเรื่องตัวเองซ้ำไปซ้ำมา ความน่าค้นหาไม่เคยอยู่ในสิ่งที่พูดออกมา แต่มันอยู่ในสิ่งที่เลือกจะไม่พูด อยู่ในพลังของการเป็นตัวเอง แบบที่ไม่ต้องขอให้ใครยอมรับ เคยมีคนถามว่า ถ้าไม่พูดเยอะไม่เรียกร้องความสนใจ แล้วคนจะรู้จักเราได้ยังไง นั่นคือความเข้าใจผิดที่ทำให้หลายคนคิดว่าต้องเป็นคนเสียงดัง ต้องเป็นคนที่เล่าเรื่องตัวเองให้ครบ ต้องทำตัวเองให้ชัดเจนที่สุด แต่ความจริงแล้ว คนที่มีเสน่ห์จนใครก็อยากรู้จัก มักไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องตัวเองหมดเปลือกตั้งแต่แรกเจอ แต่คือคนที่รู้จักสร้างพื้นที่ว่างให้คนอื่นสงสัย ไม่รีบอธิบายตัวเองในทุกจังหวะ ไม่กลัวความเงียบ และไม่คิดว่าทุกสายตาต้องชอบเรา ความน่าค้นหาไม่ได้เกิดจากการเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการกล้าเป็นตัวเองแบบที่มีมุมให้คนสงสัย คนบางคนดูน่าสนใจตั้งแต่เดินเข้ามา ไม่ใช่เพราะหน้าตา แต่เพราะพลังบางอย่างที่ส่งออกมา เป็นพลังที่ไม่ได้ยัดเยียด ไม่ได้เรียกร้อง แต่เป็นพลังที่ทำให้รู้สึกว่า เขาน่าจะมีอะไรบางอย่าง บางคนเดินเงียบๆ ไม่พูดอะไรเลย แต่ทุกสายตาหันไปมอง บางคนแค่นั่งฟัง ไม่ได้ออกความเห็นเยอะ แต่กลับมีคนอยากรู้ว่าเขาคิดอะไร บางคนไม่ต้องพยายามเป็นที่รัก แต่กลายเป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าใกล้ เพราะอะไร เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่เคยอยู่ในความดัง แต่ซ่อนอยู่ในจังหวะที่รู้ว่าควรเงียบ ซ่อนอยู่ในน้ำหนักของคำพูดที่ไม่ต้องเยอะ แต่เลือกแล้วว่าอยากพูดอะไร และซ่อนอยู่ในความนิ่งที่ไม่อึดอัด เพราะคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง จะไม่กลัวความเงียบ จะไม่รีบเติมเต็มด้วยคำพูดที่ไม่จำเป็น จะไม่ทำตัวเป็นหนังสือที่อ่านจบตั้งแต่หน้าแรก แต่จะเป็นหนังสือที่ยิ่งเปิดยิ่งน่าสนใจ และบางหน้าที่เลือกจะไม่เขียน กลับทำให้คนอยากรู้ยิ่งกว่า นี่คือพลังของการดูน่าค้นหา ที่ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเล่นใหญ่ ไม่ต้องเรียกร้อง แค่กล้าเป็นตัวเองในแบบที่เงียบได้ และมั่นใจพอที่จะปล่อยให้ความลึกลับทำงานแทน ถ้าสังเกตให้ดี คนที่ดูน่าค้นหาไม่ใช่คนที่สร้างภาพให้ตัวเองดูเท่ แต่คือคนที่รู้จักปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ ปล่อยให้คนอื่นตั้งคำถามเอง และปล่อยให้ความไม่ชัดเจนนั้นดึงดูดสายตา ไม่ใช่เพราะอยากเป็นปริศนา แต่เพราะไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจทั้งหมด เสน่ห์แบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนสงสัย ว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ เขาคิดอะไรอยู่ เขากำลังซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า และยิ่งสงสัย ยิ่งอยากเข้าใกล้ ลองคิดถึงหนังสือที่คุณชอบที่สุด มันไม่ใช่หนังสือที่บอกทุกอย่างตั้งแต่บทแรก แต่เป็นหนังสือที่ทำให้คุณอยากเปิดหน้าถัดไป เพราะอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ คนที่ดูน่าค้นหาก็เหมือนหนังสือเล่มนั้น ไม่รีบเปิดเผยทุกอย่าง แต่รู้จักทิ้งบางเรื่องให้เป็นปริศนา ยิ่งรู้จักยิ่งอยากรู้ต่อ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งค้นพบมุมใหม่ และเสน่ห์แบบนี้จะไม่มีวันหมดอายุ เพราะทุกครั้งที่เจอ จะมีบางอย่างให้ค้นหาเสมอ นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่แค่ดูดี กับคนที่ดูน่าค้นหา คนดูดีคือคนที่คนอยากมองแค่ช่วงแรก แต่คนดูน่าค้นหา คือคนที่ยิ่งเจอยิ่งอยากรู้จัก และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน ก็ยังอยากรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ ความน่าค้นหาไม่ได้เกิดจากรูปร่างหน้าตา ไม่ได้เกิดจากการแต่งตัวหรูหรา แต่เกิดจากพลังเงียบที่ส่งออกมา พลังที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทำให้คนหยุดคิดตาม พลังที่ไม่ต้องเล่าหมด แต่ทำให้คนอยากฟังต่อ และพลังที่ไม่ต้องพยายามเอาชนะใคร แต่ชนะด้วยการเป็นตัวเอง แบบไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ สิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ ความน่าค้นหาไม่ได้มาจากการทำตัวเข้าถึงยาก แต่เกิดจากการรู้จักจังหวะที่จะถอยและเดินหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ บางเวลาเราเลือกเงียบเพราะไม่มีอะไรต้องพูด บางเวลาเราเลือกยิ้มเพราะรู้ว่าคำพูดไม่จำเป็น และบางเวลาเราเลือกสบตา เพราะบางความหมายถ่ายทอดผ่านสายตาได้ดีกว่าคำพูด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการวางแผนให้ดูดี แต่เกิดจากการเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีพอ ที่จะไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น และไม่ต้องรีบเปิดเผยทุกอย่างเพื่อให้ใครชอบ คนที่ดูน่าค้นหา จึงเป็นคนที่วางตัวสบายๆ ไม่ต้องการความสนใจ แต่กลับได้มันมาโดยไม่รู้ตัว เพราะธรรมชาติของมนุษย์ คือยิ่งเข้าไม่ถึงยิ่งอยากเข้าใกล้ ยิ่งไม่รู้ทั้งหมดยิ่งอยากรู้มากขึ้น และยิ่งไม่เล่าเอง ยิ่งอยากฟังจากปากเขาเองสักครั้ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนแค่เดินผ่าน แต่กลับติดอยู่ในความคิดของใครบางคนไปนาน ทั้งที่ไม่เคยพูดอะไรกันสักคำ บางคนแค่นั่งเงียบๆ แต่กลับทำให้ทั้งห้องเงียบตาม ทั้งที่ไม่ได้สั่งให้ใครหยุดพูด แต่พลังบางอย่างในตัวเขาทำให้ทุกคนอยากฟังเสียงของเขาในวินาทีที่เขาเริ่มพูด เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือการยอมรับว่าความเงียบก็มีเสียงของมันเอง และเสียงนั้นดังกว่าคำพูดใด ๆ คนที่เข้าใจความเงียบของตัวเอง จะไม่กลัวความเงียบของคนอื่น จะไม่รีบเติมเต็มความเงียบด้วยเรื่องไร้สาระ และจะไม่พยายามทำให้ตัวเองดูสำคัญ เพราะความสำคัญที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการบอกให้ใครรู้ แต่มาจากการที่เขารู้สึกเอง แบบที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ความน่าค้นหาไม่ได้มีแค่ในเวลาที่คุณเงียบ แต่มันอยู่ในทุกการกระทำที่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย การที่คุณเดินเข้ามาในห้องด้วยจังหวะของตัวเอง ไม่ต้องเร่งไม่ต้องช้าเกินไป การที่คุณฟังคนอื่นด้วยสายตาที่ไม่ตัดสิน แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกเรื่อง การที่คุณเลือกจะไม่ตอบทุกคำถาม เพราะบางเรื่องก็ไม่ได้มีคำตอบ และการที่คุณไม่ได้พยายามทำให้ใครประทับใจ แต่กลับมีคนประทับใจเพราะความไม่พยายามนั้น ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้คุณดูน่าค้นหาโดยไม่ต้องฝืน และเสน่ห์แบบนี้จะยิ่งชัดเจนที่สุด ถ้าคุณรู้จักตัวเองดีพอ ที่จะไม่เปลี่ยนตัวเองตามสายตาคนอื่น คนที่รู้จักตัวเอง จะไม่กลัวว่าคนจะคิดยังไง จะไม่รีบแสดงออกเพราะกลัวถูกลืม และจะไม่ลดตัวเองลงเพื่อให้ใครยอมรับ แต่จะยืนอยู่ตรงนั้น ในแบบที่เป็นตัวเอง ไม่ต้องดังที่สุดในห้อง ไม่ต้องเก่งที่สุดในวงสนทนา ไม่ต้องอธิบายอะไรให้ยืดยาว แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดสายตาทั้งหมดมาโดยที่ไม่รู้ตัว นี่คือเสน่ห์ของการเป็นตัวเอง แบบที่ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเลย และยิ่งคุณชัดเจนกับตัวเองมากแค่ไหน ยิ่งไม่ต้องแสดง ยิ่งไม่ต้องเล่า ยิ่งไม่ต้องขอความสนใจ ความน่าค้นหาในตัวคุณจะยิ่งชัด แบบที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะคนที่น่าค้นหา คือคนที่รู้จักคุณค่าของตัวเอง แม้ไม่มีใครบอกให้รู้ มีอีกเรื่องที่น่าสนใจ คนที่ดูน่าค้นหา ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนลึกลับตลอดเวลา บางคนเปิดเผยตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้คนอยากรู้จักเพิ่ม นั่นเพราะเขาไม่ได้เปิดเผยเพราะกลัวถูกเข้าใจผิด แต่เปิดเผยเพราะสบายใจกับตัวเอง ความต่างระหว่างการเปิดเผยแบบธรรมชาติ กับการเปิดเผยเพราะอยากให้คนชอบ มันต่างกันลิบลับ คนแรกคือคนที่รู้จักตัวเอง เลยไม่กลัวจะพูดความจริง ส่วนคนหลังคือคนที่กลัวถูกเกลียด เลยรีบบอกทุกเรื่องเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิด และนั่นคือจุดที่ความน่าค้นหาหายไปทันที เพราะยิ่งรีบอธิบายตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งไม่เหลือพื้นที่ให้คนสงสัย ยิ่งเล่าทุกอย่างแบบไม่เหลือช่องว่าง ยิ่งไม่มีอะไรให้น่าค้นหาอีกต่อไป ความน่าค้นหาจึงไม่ได้อยู่ที่การปิดบัง ไม่ได้อยู่ที่การทำตัวลึกลับแบบจงใจ แต่คือการรู้จัก balance ระหว่างสิ่งที่พูด กับสิ่งที่เลือกจะเก็บไว้ เพราะมนุษย์ไม่ได้อยากรู้ทุกเรื่องจากปากคุณ แต่บางเรื่องเขาอยากค้นหาด้วยตัวเอง เสน่ห์ของคนที่น่าค้นหา จึงอยู่ที่การปล่อยให้คนอื่นได้เรียนรู้คุณทีละนิด ไม่รีบสรุปตัวเองเร็วเกินไป และไม่กลัวจะถูกเข้าใจผิดในบางมุม ยิ่งไม่เร่งยิ่งน่าค้นหา ยิ่งปล่อยให้สงสัยยิ่งอยากเข้าใกล้ และยิ่งไม่กลัวความเงียบ เสียงในใจของคนที่อยากรู้จักคุณจะยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ คือความน่าค้นหามันเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาโดยตรง เพราะมนุษย์มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง ยิ่งรู้ไม่ครบยิ่งอยากรู้ต่อ ยิ่งเข้าไม่ถึงยิ่งอยากเข้าใกล้ นี่คือกลไกของสมอง ที่เรียกว่าช่องว่างของข้อมูล เมื่อไหร่ก็ตามที่สมองรู้ว่าข้อมูลตรงหน้ายังไม่ครบ มันจะพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้นทันที คนที่ดูน่าค้นหา คือคนที่ปล่อยให้ช่องว่างนั้นเกิดขึ้น ไม่รีบปิดไม่รีบอธิบาย แต่ปล่อยให้คนสงสัยและอยากรู้ต่อ ยิ่งสงสัยยิ่งจดจำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนแค่เดินผ่าน แต่กลับติดอยู่ในความคิดของใครบางคนทั้งวัน ทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรเลย และบางคนที่เล่าทุกอย่างในครั้งแรกที่เจอ กลับถูกลืมไปอย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีอะไรให้ตาหาอีกแล้ว นี่คือจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในทุกเสน่ห์ของคนที่ดูน่าค้นหา ไม่ใช่การเล่นตัว ไม่ใช่การสร้างภาพให้ดูเข้าถึงยาก แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และใช้จังหวะนั้นให้เป็น ความน่าค้นหาไม่ได้เกิดจากการเก็บความลับ แต่เกิดจากการปล่อยให้ความสงสัยทำงานแทน บางคำไม่ต้องพูด บางเรื่องไม่ต้องเล่า บางความรู้สึกปล่อยให้เดาเอง ทั้งหมดนี้คือศิลปะของความน่าค้นหา ที่ไม่ต้องใช้หน้าตา ไม่ต้องใช้เสื้อผ้า แต่ใช้ความเข้าใจในธรรมชาติของคนล้วนๆ และเมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ ต่อให้เป็นคนธรรมดา ก็มีเสน่ห์จนใครก็ลืมไม่ลงได้เหมือนกัน ถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยานี้จริงๆ คุณจะรู้เลยว่าเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การบอกว่าตัวเองดีแค่ไหน แต่คือการทำให้คนอยากรู้เอง เสน่ห์ที่น่าค้นหา จึงไม่ใช่การสร้างตัวตนให้ดูสมบูรณ์แบบ แต่คือการเป็นตัวเองแบบที่ยังเหลือบางมุมให้คนอยากค้นต่อ ลองคิดดู ถ้าเจอคนที่เล่าทุกอย่างในวันแรก บอกหมดทั้งเรื่องอดีต เรื่องปัญหา เรื่องฝันในอนาคต เล่าแบบไม่เหลืออะไรให้สงสัยอีกเลย วันต่อไปจะมีอะไรให้น่าค้นหาอีก แต่ถ้าเจอคนที่เล่าแค่บางเรื่อง อีกหลายเรื่องเก็บไว้ เวลาคุยกันทุกครั้งจะเหมือนได้เปิดประตูใหม่ทุกที คนแบบนี้ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่กลับมีคนอยากคุยด้วยซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะยิ่งคุย ยิ่งมีอะไรให้ค้นต่อ และคนที่เข้าใจจุดนี้ จะไม่กลัวการเงียบในบทสนทนา ไม่รีบเติมเต็มด้วยการพูดทุกเรื่องที่คิดออก แต่จะปล่อยให้ความเงียบมีบทบาท บางที ความเงียบที่ใช้ถูกจังหวะ น่าจดจำกว่าคำพูดเป็นร้อยเท่า เพราะมันทำให้คนตรงหน้า สงสัยจนต้องคิดต่อเอง และนั่นคือจุดที่คุณไม่ได้แค่มีเสน่ห์ แต่เสน่ห์นั้นจะอยู่ในความคิดของอีกฝ่าย แม้คุณจะเดินออกไปแล้วก็ตาม ถ้าคุณสังเกตดีๆ คนที่ดูน่าค้นหา มักเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรหวือหวา แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่า เขาไม่ธรรมดา แม้จะไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้แสดงออกชัดเจน แต่แค่การอยู่ตรงนั้น ก็ทำให้รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่ต้องอธิบาย และความพีคก็คือ ยิ่งเราพยายามเป็นแบบนั้น มันจะยิ่งไม่เกิดขึ้นจริง เพราะเสน่ห์ที่น่าค้นหา ไม่ใช่การแสดง แต่คือการเป็นตัวเองในแบบที่ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ไม่ต้องรีบให้ใครเข้าใจทุกอย่าง และไม่ต้องแคร์ว่าคนจะคิดยังไงกับตัวเอง ความน่าค้นหา มันไม่ได้เกิดตอนที่คุณอยากให้ใครมองเห็น แต่มันเกิดตอนที่คุณสบายใจกับตัวเอง จนไม่สนใจว่ามีใครมองอยู่หรือเปล่า และความจริงอีกข้อที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือ เสน่ห์แบบนี้มันโคตรดึงดูด เพราะคนที่เป็นแบบนี้ได้ มีไม่กี่คนบนโลก คนส่วนใหญ่จะกังวลกับสายตาคนอื่น จะพยายามเป็นคนที่ถูกใจทุกคน แต่คนที่ดูน่าค้นหา คือคนที่รู้ว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครชอบทั้งหมด แต่เกิดมาเพื่อเป็นตัวเอง แบบที่ไม่ต้องขออนุญาตจากใคร และแค่กล้ายืนแบบนั้น เสน่ห์ก็ทำงานเอง ความน่าค้นหาอีกแบบที่ทรงพลังที่สุด คือความน่าค้นหาที่ไม่ได้เกิดจากบุคลิกภายนอกเลย แต่เกิดจากความลึกของความคิด คนที่พูดน้อย แต่ทุกคำที่พูดออกมาเต็มไปด้วยมุมมองที่ไม่เหมือนใคร คนที่เงียบ แต่ทุกครั้งที่แสดงความเห็น กลับทำให้ทุกคนในวงสนทนาหยุดฟัง เพราะไม่ใช่การพูดเอาสนุก แต่คือการพูดที่ผ่านการคิด และการตกตะกอนมาแล้ว คนแบบนี้ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ว่าตัวเองฉลาด แต่ทุกคนจะรับรู้ได้เอง ไม่ต้องแสดงตัวว่าเป็นคนลึกซึ้ง แต่ทุกคนจะสัมผัสได้จากน้ำหนักของคำพูด และที่สำคัญที่สุด ไม่ต้องพยายามให้ใครยอมรับ แต่กลับมีคนอยากฟัง อยากรู้จัก และอยากอยู่ใกล้ เพราะความน่าค้นหาที่แท้จริง มันไม่เคยอยู่ในรูปลักษณ์ แต่มันอยู่ในวิธีคิด ยิ่งคิดลึก ยิ่งเข้าใจโลก ยิ่งเข้าใจตัวเอง เสน่ห์จากข้างในจะยิ่งชัด และเสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ดูน่าค้นหา แต่ทำให้กลายเป็นคนที่ใครก็ลืมไม่ลง สิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ ก็คือความน่าค้นหา มันมีรากมาจากความมั่นคงภายในใจ คนที่รู้จักตัวเองดีพอ จะไม่พยายามแสดงออกเกินความเป็นจริง จะไม่ต้องสร้างภาพให้ดูเก่งกว่าใคร และจะไม่วิ่งตามการยอมรับจากคนรอบข้าง เพราะเขารู้ดีว่าคุณค่าในตัวเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงปรบมือจากใคร และความมั่นคงแบบนี้ แสดงออกผ่านแววตา ผ่านท่าทาง ผ่านน้ำเสียง โดยที่ไม่ต้องพูดคำว่ามั่นใจออกมาสักคำ และความมั่นคงแบบนี้ เป็นสิ่งที่ดึงดูดที่สุด เพราะมันทำให้คนรู้สึกว่า เขาไม่ต้องการอะไรจากใคร แค่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็มีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากรู้จัก อยากเข้าใกล้ อยากทำความเข้าใจ และอยากรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ คนที่ดูน่าค้นหา จึงไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่กล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง โดยไม่ต้องซ่อน ไม่ต้องขอโทษ และไม่ต้องอธิบาย แค่ยืนด้วยความมั่นคง แบบที่ไม่ต้องการให้ใครมายืนยันคุณค่าให้ ความน่าค้นหาแบบนี้ ไม่มีวันจางหาย เพราะมันไม่ใช่ภาพลักษณ์ แต่มันคือคุณภาพของจิตใจ ที่ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งรู้สึกได้ชัดขึ้นทุกวัน อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก คนที่ดูน่าค้นหา มักเป็นคนที่ไม่ต้องการเอาชนะใคร ไม่แข่งกับใคร และไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเลย เขาเข้าใจดีว่าเสน่ห์ของตัวเอง ไม่ได้เกิดจากการดีกว่าใคร แต่เกิดจากการรู้ว่า ตัวเองเป็นใคร ชัดเจนในความเป็นตัวเอง แบบที่ต่อให้ใครจะชอบหรือไม่ชอบ ก็ไม่ได้เปลี่ยนความมั่นใจในตัวเองไปสักนิด เสน่ห์แบบนี้มันจับต้องไม่ได้ แต่มันรู้สึกได้ชัดเจนมาก คนที่ไม่ต้องการเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาใคร แต่เลือกจะเป็นตัวเองในแบบที่สบายใจที่สุด คือคนที่ดูน่าค้นหาแบบไร้ความพยายาม และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะคิดว่าความน่าค้นหา ต้องมาจากการสร้างภาพ การวางตัวให้ดูมีระดับ หรือการทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ แต่ยิ่งสร้าง ยิ่งไม่เป็นธรรมชาติ ยิ่งไม่จริงใจ ยิ่งไม่มีใครอยากรู้จักต่อ ความน่าค้นหาที่แท้จริง คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง กล้าอยู่กับความเงียบของตัวเอง กล้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ และกล้าที่จะไม่วิ่งตามการยอมรับจากใครทั้งนั้น คนแบบนี้จะมีแรงดึงดูดที่ไม่ต้องอธิบาย แต่ใครเจอก็รู้สึกได้เอง สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต คือคนที่ดูน่าค้นหา มักเป็นคนที่ไม่รีบสร้างความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน แบบคนรู้จัก หรือแม้แต่ความรัก เพราะคนที่รู้คุณค่าตัวเอง จะไม่รีบยื่นตัวเองให้ใครง่ายๆ เขาไม่ได้กลัวการเข้าหาคนใหม่ แต่เขารู้ว่า ถ้าอยากรู้จักกันจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องรีบ ยิ่งรีบใกล้ ยิ่งไม่มีอะไรให้น่าค้นหา แต่ถ้าค่อยๆรู้จักกันทีละนิด ยิ่งเจอยิ่งน่าสนใจ นี่คือความลับของเสน่ห์ที่ใครก็อยากเข้าใกล้ เพราะคนที่ไม่รีบ คือคนที่มีอะไรในตัวให้ค้นหาอีกเยอะ ไม่ใช่แค่ตอนแรกที่เจอ แต่คือทุกครั้งที่ได้พูดคุย จะมีมุมใหม่ที่คาดไม่ถึง คนที่ดูน่าค้นหา เลยไม่ใช่แค่คนที่ดูดีในสายตาใคร แต่คือคนที่มีความลึกข้างใน ที่ต่อให้รู้จักไปนานแค่ไหน ก็ยังค้นไม่เจอทั้งหมด และความรู้สึกนี้เอง คือแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด เพราะคนเรามักติดใจสิ่งที่ยังเข้าไม่ถึง และยิ่งรู้ไม่ครบ ยิ่งอยากรู้ต่อ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ และคนที่เข้าใจธรรมชาตินี้ จะไม่ต้องพยายามเป็นคนที่น่าค้นหาเลย เพราะเขาเป็นอยู่แล้ว มีอีกจุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่เป็นจุดที่สร้างความน่าค้นหาได้แบบทรงพลัง นั่นคือการรู้จักปล่อยให้ความเงียบทำงาน เวลาคนส่วนใหญ่เจอความเงียบในการสนทนา สิ่งแรกที่คิดคือต้องรีบพูดอะไรออกมา ต้องรีบทำให้บรรยากาศไม่อึดอัด แต่คนที่ดูน่าค้นหา คือคนที่ไม่กลัวความเงียบ ไม่รู้สึกว่าความเงียบเป็นปัญหา แต่กลับใช้ความเงียบเป็นพื้นที่ให้ความคิดและความรู้สึกได้ทำงาน บางครั้งการนั่งเงียบเงียบข้างใครสักคน กลับสร้างความรู้สึกบางอย่างที่ลึกกว่าคำพูดเป็นร้อยประโยค บางครั้งการไม่ได้ตอบทุกคำถามทันที กลับทำให้คำตอบที่ออกมามีน้ำหนักกว่าการตอบเร็วๆ เพราะการเว้นจังหวะเงียบให้ถูกที่ถูกเวลา มันสะท้อนถึงความมั่นใจบางอย่าง มั่นใจพอที่จะไม่ต้องรีบทำให้ใครสบายใจ มั่นใจพอที่จะอยู่กับความเงียบได้อย่างเป็นธรรมชาติ และมั่นใจพอที่จะปล่อยให้คนอื่นสงสัย แบบไม่ต้องรีบเฉลย นี่คือเสน่ห์ของคนที่น่าค้นหา เขาไม่กลัวความเงียบ เพราะเขารู้ว่า บางความลึกซึ้ง บางความรู้สึก บางความหมาย ไม่จำเป็นต้องพูดก็สื่อถึงกันได้ และเสน่ห์แบบนี้ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกได้ชัดเจน